อะไรนะ
เอาแมสเอาแมสมาให้หน่อย เอามาสักอันหนึ่ง
มารถอะไรเนี่ย
มอไซค์ขึ้นมาเรื่อยๆเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่โอ้หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าไปแล้วโอ้ยลมแรงลมแรงไม่ได้หอบโอ้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของSoL Rider วันนี้คุณจะพาทุกท่านไปรับเมียกินข้าวพาไปเจอประสบการณ์ใหม่นะครับ ของ Click หนึ่งหกศูนย์ ไปดูซิว่าเมียผมจะด่าไหมว่าผมไป late ไปกันเลย <laughs> อย่างใหม่นะครับน้ำน้ำนี่จะเอาอยู่ไหม ประเด็นคือไม่กลัวอะไรกลัวเมียด่า ว่ามึงไป late โอเค คือโอ้น้องหมาอย่าเห่าคุณนะเว้ย ประเด็นคือมึงอาจจะไม่เคยเห็นรถคันนี้นะครับเพราะเป็นรถใหม่ของSoL Rider วันนี้จะพาเธอไปกินลาบเป็ดนะครับผมลาบเป็ดจากเราไปกันเลยนะครับผมไปกับSoL Rider ก่อนหน้านี้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับฝนก็ตกอย่างไม่ลืมหูลืมตากันเลยทีเดียวทางที่ รถยนต์ไปไม่ได้เราก็ สามารถไปได้อย่างสะดวกสบายนะ ไปกันเลย อัตราเร่งอัตรากำลังก็มาดูกันเลยว่าเป็นยังไงตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับมันไม่มีการดึงมากแต่ว่ามันไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเท่าที่ ผมจับลักษณะอัตรากำลังของมันเนี่ยนะครับ เออเป็นรถที่คล่องตัว นานแล้วนะครับที่ไม่ได้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เพราะว่า กำลังตัดสินใจในการจะถอยรถคันใหม่นะครับเอ่อรถคันนี้ก็เป็นหนึ่งในขุนพลที่ผมจะนำมาใช้ในช่องก็คือคลิกซื้อส้มตำข้าวเหนียวหมูปิ้งหน้าปากซอยก็คงจะเป็นคันนี้แหละนะครับแล้วก็ไปรับ ภรรเมียไปกินข้าวนู่นนี่นั่นนะแต่รถที่จะนำมาใช้ในการทำคอนเทนต์อีกคันหนึ่งก็ขออุบไว้ก่อนนะครับเป็นรถรุ่นใหญ่กว่านี้แน่นอนโอเค ระบบ combined brake นะครับผม ไม่มี เอ บี เอส นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็คือประเด็นผมอยากได้ เอ บี เอส นั่นแหละแต่ว่า รถที่เขามาลงหน้าร้านเนี่ยมันก็ ต้องรอนะครับต้องจอง ซึ่งถ้าเป็นตัว เอ บี เอส ต้องจองน่าจะนานพอสมควรแต่ว่ารถคันนี้มีเลยนะครับ ก็เลยจวดจ้าดมาเป็นคันนี้เลยนะฮะตอนนี้พวกเราก็อยู่ในเขตของมหาวิทยาลัยขอนแก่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 นนะครับฝนเพิ่งตกจะสังเกตว่า มีละอองน้ำอยู่เล็กๆบางๆนะครับทำให้พวกเราชาว biker เนี่ยโอ้มีแมงเม่าเลย หนาวใจได้เรื่อยๆนะครับ แต่ผมจะหนาวมากกว่านี้แน่นอนถ้าไปเจอคุณภรรเมียที่ไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมมึงออกมารับปูชาเหลือเกินอ่า ก็ต้องทำใจนะครับทำใจไว้รอเลยแล้วก็เป็นรถคันใหม่ มาดู first impression ของเธอว่าเธอจะเป็นยังไงนะครับประเด็นก็คือเธอคาดหวังว่าจะให้เอาเราเอารถสีขาว แต่เราดันเอารถสีดำนะครับ black matte มานะตัวนี้ผมก็ชอบนะครับรถสีขาวมันอาจจะเปื้อนง่ายไปนิดนึง หลุนอย่างเดียวผมจะโดนเมียด่าหรือไม่นะครับ โอเคโอ้ยผมไม่ได้ขี่รถอย่างนี้มานานแล้วนะครับ ความรู้สึกคล่องตัวมันมาเยือนครั้งนี้รู้สึกว่า <laughs> กูไปทำไมกูไม่ออกรถอย่างนี้มาใช้ตั้งนานแล้ววะใกล้จะถึงแล้วนะครับสำหรับจุดพักเมีย เธอมาทำงานนะครับเราก็มารับไปกินข้าวกัน คล่องตัวนะครับเบาบ่อยเลยมันเบาจริงๆนะครับ เบาแบบโพดโพ แหมในซอยนี้ปกติมันจะมีน้ำท่วมกูว่าแล้ว อืมกูเพิ่งล้างรถมา เออเดี๋ยวนะไปนู่น แหมเบิกคันเร่งกวนสักนิดนึง แน่มึงจะเปิดตอนนี้แล้วกันนะครับพื้นมันแฉะ เธอมารอผมหรือยัง เออเปิดกระจกนิดนึง มารับอาจารย์หอครับ ครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยผมลืมเอาแมสมาว่ะเราบอกให้คุณภรรยาเอามาให้ดีกว่า มาถึงแล้วมาถึงแล้วเอาแมสมาให้หน่อยนะโจรพี่แก้วลืมเอาแมสมา
อะไรนะ
เอาแมสเอาแมสมาให้หน่อยเอามาสักอันหนึ่ง
มารถอะไรเนี่ย
มอไซค์
เอาไหนบอกรถยนต์
ตอนแรกว่าจะมารถยนต์แต่ว่ามันก็ ฝนหยุดแล้วก็เลยอยากให้มาดูไงรถใหม่ไง
โอ้มาดูมืด
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูโอเคเดี๋ยวรอดูซิว่าเธอจะชอบไหมนะครับ อืมช่วงนี้นี่ยอดวิวน้อยนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปเห็นไหมฮะน้อยมากนะครับ ปกตินี่คนดูเป็นแสนบางเดือนก็เยอะมากแต่ตอนนี้ไม่ได้ลงนะ นะฮะ คลิปที่คนเขาดูส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณ คลิปเดิมๆที่เกี่ยวกับวิธีขั้นตอนการอะไรต่างๆนะอย่างเช่นการสอนขับขี่มอเตอร์ไซค์ รีวิวรถนู่นนี่นั่นนะครับ นี่ หลังจากที่ผมทำการลงคลิปนี้ก็รู้สึกว่าอ่ะมียอดตึ้งขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละท่านผู้ชม สถานการณ์ของช่อง น้องหนุ่มน้องหนุ่มน้องหนุ่มบอกจะชวนไปทริปซะแล้ว <laughs> เห็นเราลงคลิป อัปเดตเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ใหม่ เออชวนออกทริปซะเลยได้ได้ นายจะรู้ว่าใครแรงกว่านะหนุ่มนะ ตอนนี้ก็ลุ้นเมียอย่างเดียวว่าเธอจะว่ายังไงนะครับ บอกว่าเอ้ยทำไมให้ดูรถตอนเย็นกลางคืนเนี่ยอืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ทำการ เอาพักเท้าลงให้เธอเลย ทำให้เธอพอใจเท่าที่จะจะพอใจได้นะครับ คือ อ่าได้รถน้อยมาใช้งานแหละ
อ่ะไหนพี่แก้วบอกว่าเอาอะไรนะสาม
ก็คลิกไง
สองสามห้า เหมือนเลขตรงนี้มันเยอะๆกว่านี้
ไม่คลิก คลิกหนึ่งหกศูนย์ก็ตัวนี้แหละแต่ว่าตัวที่บอกมันเป็นสีขาว ขึ้นได้ไหมล่ะ <laughs> ไม่
ก็กลัวพี่แก้วไม่ได้แบบ
อ่ามามามา
จะเหยียบแล้วมันจะล้ม
อ๋อกลัวว่าไม่พร้อม ไปเลย อ่า พาคุณภรรยาสอนเป็นครั้งแรกนะครับจะประทับใจหรือจะ เสียใจอะไรยังไงก็ค่อยมาดูนะเออตรงนี้มีน้ำเดี๋ยวไปนู่น ตอนนี้นะครับก็ เธอก็ไม่บ่นนะว่าผมมาช้า
รอสีที่ชอบเนาะ
<laughs> เธอบ่นว่าเรื่องสีนะตอนนี้เธอบอกให้รอสีที่ชอบผมก็ชอบจริงๆสีนี้ก็ชอบนะ แต่เธอชอบสีขาวเพราะว่าคำนึงถึงความปลอดภัยอย่างนั้นครับยามค่ำคืนแต่ผมว่าระบบไฟตัวนี้มันก็ค่อนข้างฟูอยู่นะแล้วก็น่าจะมีเม็ดทับทิมอยู่ข้างๆนะมีความปลอดภัย มีหรือเปล่าวะผมไม่ได้สังเกตปกติ ขับรถขับขี่รถยามค่ำคืนเนี่ยรถจะมองเห็นพวกเรา ได้ในตอนที่พวกเราขับขี่ทางด้านข้างก็จะต้องมีรถเม็ดทับทิมนะครับสำคัญมากถ้าใครไม่มีก็ไปหามาติดผมก็ลืมว่ารถคันนี้มีหรือเปล่านะ มันจะได้สะท้อนแสงนิดนึงนะครับตรงนี้ก็เป็นเขตหลังมอนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิ กังสดานนะครับใน ติดรั้วมขนะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่น อืม ช่วงนี้ก็เริ่มจะคึกคักกันขึ้นมาหน่อยนะครับหลังจากสถานการณ์โควิดนะเปิดเทอมวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหน้าก็คือมิถุนายนเปิดออนไซต์เลยนะ ร้านรวงตอนนี้ก็เริ่มเปิดแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างเงียบเหงานะตอนนี้ก็เปิดขึ้นมาพอสมควรนะมีไฟสว่าง อพอจะมีชีวิตชีวาบ้างนะครับสำหรับ เขตมหาลัยพวกเราจะไปจ่าบราวกันนะครับจ่าบราวลาบเป็ดนะจะพาเธอไปซด ต้มเป็ดอร่อยอร่อยลาบแซ่บๆนะครับโอ้เท่าที่สังเกตนะโชคมันจะแข็งๆนะผมว่า อย่างที่บอกนะครับว่าโชคตัวนี้เนี่ยมัน เอ่อจะเป็นโชคต้นเดียวนะครับอยู่ทางฝั่งซ้าย ต้นเล็กๆก้านเล็กๆเองนะผมมองตอนแรกก็แปลกใจว่าเอ้ยอย่างนี้มันได้ได้เหรอความมั่นคงมันจะมีมากน้อยแค่ไหนผมก็ไม่รู้นะครับแต่มาถึงตอนนี้ก็ไม่มีอาการยวบยาบด้านข้างๆฝั่งหนึ่งที่ไม่มีโชคไม่มีนะครับ แต่ว่าจะมีอาการแข็งๆนิดนึงนะผมจะต้องถามว่าเธอรู้สึกยังไงอืออู้แข็ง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  เบาๆเบาๆเนี่ยผมก็น้ำหนักน่าจะสี่สิบต้นๆนะครับไม่เกินสี่สิบสามกิโลกรัมเป็นคนตัวเล็กๆนะครับ เหมือนหมาพันธุ์ชิวาว่า <laughs> แอบนินทาเมียนี่กลัวว่า จะเป็นปัญหาตอนที่เธอเจอคลิปนะครับ หรืออยากกินมิตรภาพแล้วก็หรือต้มเป็ด
พี่แก้วเลือกให้หน่อย
เอาเอานี่แหละเอานี่แหละเอานี่แหละ เอาที่คิดว่าจะไปตั้งแต่ตอนแรกเออ เปิดนะฮะเปิดนะฮะ โอเค เออจอดตรงไหนดีข้างหน้านี้ก็น่าจะได้ ตรงนี้แหละ โอเค อ่ะลงเลย อืมเป็ดหมุนรอกูเลย ไปไปกินข้าวกันครับ โอเคกลับกันแล้วนะครับผม ได้ลาบเป็ดเลือกกลับไปกินบ้านด้วย ได้ไหม สูงไหม สูงว่างั้น โอ้ยเป็ดหมุนเป็นจังหวะดีมากสรุปเธอก็ไม่ว่าไม่ด่าอะไรเลยนะครับผมโอ้ถือว่าเป็น โชคสองชั้นเธอก็ไม่บ่นนะ ตอนนี้ก็ไปส่งเธอสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้เธอติดเวรให้เธอทำงานก่อนแล้วค่อยไปรับอีกทีหนึ่ง ชื่อคอมไบเบรกกดสองเต็มๆเลย สบาย ไม่มีปัญหานะครับ เอ่อสำหรับจอ ไม่รู้ว่าเป็นจออะไร แอล ซี ดี หรือเปล่าตอนนี้ตอนกลางวันไม่ค่อยสว่างนะครับสู้แสงไม่ค่อยได้แต่ตอนกลางคืนนี่ แจ่มแจ้งเลยนะครับ แสงสว่างดีปัญหาที่เจอนะครับในการซ้อนก็ต้องขอบอกว่ามันเด้งเหลือเกินนะครับ ซ้อนสองนี่เด้งมาก คือขึ้นเนินขึ้นระนาดอะไรอย่างเงี้ย ตึกตักตึกตักเลยนะครับเอาไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะสำหรับช่วงล่าง ต้องมาเบาๆขนาดเธอเป็นคนตัวไม่หนักนะครับตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นนะครับเป็นเวลาสองทุ่มสี่สิบห้านะครับตามหน้าปัดเรือนไมล์ใน ขณะนี้ก็วิ่งมาทั้งหมด สิริรวมยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ครับ ครับผม <laughs> จอดด้านหน้าว่างั้น โอเค อึ๊บ เอาลองคล่อมให้ดูเป็นไง เอ๊ะลองคล่อมเลยเป็นไง สูงไหม ก็สูงระดับหนึ่งอยู่นะ แต่ว่ารถไม่ได้หนักมาก เตะขาตั้งได้
มันจะดีไหมล่ะมันต้องหนักหนัก
ก็
เวลาขับ เทียบกับรถใหญ่
อืมไม่ไม่เป็นไรกุญแจก็เป็นกุญแจแบบ keyless ก็ไม่ต้องเสียบ เป็นเตาแก๊ส ก็กดตัวนี้ปุ๊บนี่ไม่มีรูกุญแจเสียบเหมือนรถปกติก็กุญแจต้องอยู่กับเราห่างประมาณไม่เกินสองเมตรถึงจะสตาร์ทได้ประมาณนี้วิ่งมายี่สิบเจ็ดกิโลแล้ววันนี้ เติมเต็มถังสองร้อยสิบบาท <laughs> เออ สองร้อยสิบบาทไม่เคยเติมมอเตอร์ไซค์ขนาดนี้มาก่อน โอ้เซอร์ไพรส์นะครับไม่เจอเธอบ่นนะวันนี้นะ ปกติมารับช้านี่โดน <laughs> ไม่ถึงกับหัวแบะแต่ว่า ก็มีแหละอาการที่ต้องแบบหูชานะครับโดนเธอบ่น ตอนนี้ก็ไปแล้วนะครับผมกลับบ้านโอ้มีหมอกมีหมอก โอเคแง้ม ชิวหมวกสักนิดหนึ่ง ปึ๊บคอมไบเบรกก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับการเอาอยู่เอาไม่อยู่เนี่ยผมว่าไม่มีปัญหานะ แต่เวลาเรา เบรกบนน้ำหรือว่าเบรกบนพื้นทรายนี่ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้ามี เอ บี เอส นี่จะจะให้ความมั่นใจได้กว่านี้ระบบมันจะช่วยเรานะครับ ไม่ลื่นไถล ไม่ล็อกนั่นเอง กำ เราก็ขี่รถตามผู้สาวไปเลยนะครับไม่รู้ว่าน้องนางเธอชื่ออะไรนะครับมึงเพิ่งส่งเมียมึงไปไม่ใช่เหรอ <laughs> จอดตรงนี้นะครับผมเรามาจอบซ้อมสาวกัน ในขณะที่ดับแล้วเป็นระบบ ที่เรียกว่าช่วยประหยัดน้ำมันของทาง Honda นะครับผมเปิดคันเร่งก็มา เออไปแล้วน้องสาว โอ้โห อากาศเย็นเย็นเออเออโอ้ยช่วงล่างนี่เป็น ข้อที่ผมขอตำหนิเลยนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว สั่นสะเทือนไส้กันไปเลย อืม แน่อ่ะ ถ้าต้องเจอหลุมเจอบ่อนี่ไม่ไหวนะไหว โอ้ยเย็น เย็นเย็นเย็น อย่ามาตัดหน้านะครับผมผมไม่อยากทดสอบเบรกนี่เลยตอนนี้อ่าเลี้ยวซ้ายกันไป วับ อ่าเราเข้าสู่ถนนหมายเลขสอง อันนี้คือพิสูจน์กันไปเลยนะครับมาดู อืมไม่ต้องมีรันอินกันละคราวนี้ อ่าขึ้นมาเรื่อยๆอ่าขึ้นมาเรื่อยๆเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสี่หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเก้า โอ้ยหนึ่งร้อยสิบสามมาไวเหลือเกินหนึ่งร้อยสิบห้าหนึ่งร้อยสิบหก โอ้ยผมไม่ได้หมอบเลยครับ โอ้หนึ่งร้อยยี่สิบบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสองโอ้ยลมแรงลมแรงไม่ได้หมอบ ก้มตัวลงมานิดนึง โอ้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าน่าจะประมาณนี้โดยไม่การไม่ได้หมอบนะครับลมแรงมาก โอเค โอ้โห ผมไม่เคยขับรถออโต้ หมายถึงว่ารถสายพานที่มีขนาดซีซีหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยห้าสิบที่มันวิ่งมาแตะ หนึ่งร้อยยี่สิบมาก่อนนะหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้มึงปาไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอ้โห มาง่ายๆมาเหลือๆมาไวๆนะครับ มันจะเริ่มขึ้นช้าสักนิดหนึ่งช่วงหนึ่งร้อยสิบ อ่าก็จะค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไปเรื่อยๆนี่ก็ขอขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามรับชมจากใจ channel ของ SoL Rider นะครับมีอะไรที่มาอัปเดตก็ รอติดตามรับชมนะครับผม สำหรับคลิปเกี่ยวกับการใช้มอเตอร์ไซค์น้อยคันนี้ก็น่าจะมีมาเรื่อยๆจนกว่าจะได้รถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่เข้ามาครอบครองซึ่งก็ไม่น่าจะนานเออถนน ก็รอติดตามชมนะครับผม บ๊ายบายเจอกันเช่นเคยจาก SoL Rider แหมเส้นทางเข้าบ้านกูมันก็เหลือเกิน อืม ล้างไม่เสร็จไม่สิ้น